เทศบาลนครเชียงราย มีพื้นที่รับผิดชอบ 60.85 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 65 ชุมชน มีอัตราการเติบโตและการขยายของชุมชนที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำ ยากจน ขาดแคลน และโอกาสการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ การพัฒนาของเทศบาลนครเชียงราย มีวิสัยทัศน์และแผนกลยุทธ์ที่ต้องการออกแบบชุมชนเมือง ตามแนวคิดเมืองสร้างสรรค์และเมืองแห่งการเรียนรู้ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเศรษฐกิจ ซึ่งดำเนินการบริหารจัดการภายใต้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน พร้อมทั้งนำเทคโนโลยีเป็นกรอบการพัฒนา ตามแนวคิดเมืองอัจฉริยะ Smart City เทศบาลนครเชียงราย มีแนวคิดขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้ Learning City ต่อเนื่อง และจะสนับสนุนโครงการเชียงรายเมืองสร้างสรรค์ Creative City เชียงราย ด้านการออกแบบ ดีไซน์ ที่สอดคล้องเหมาะสมกับศักยภาพและบทบาทของเมือง และช่วยแก้ปัญหาพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้และเกิดการพัฒนาคน คนพัฒนาเมือง และเมืองพัฒนาคน ดังเช่น โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์พัฒนาสวนสาธารณะริมตลิ่งเลียบริมน้ำกก เป็นพื้นที่เปิดกว้างและเสริมสร้างโอกาสให้เกิดกิจกรรมด้านการเรียนรู้ โครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างกันของพี่น้องชุมชนร่องเสือเต้น ชุมชนป่าแดง และชุมชนฝั่งหมิ่น ร่วมกับเทศบาลนครเชียงราย และสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงราย ได้ร่วมประชาคม โดยมีมติเป็นเอกฉันท์จัดสร้างสวนสาธารณะทางเลียบน้ำกก อีกทั้งยังขับเคลื่อนส่งเสริมสุขภาพสำหรับทุกเพศทุกวัยให้ได้ออกกำลังกาย โดยร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนสูงสุด เราได้มีแผนจัดทำ River Garden City สวนสาธารณะนครเชียงราย เพื่อต่อยอดและสร้างเสริมกิจกรรมต่างๆ ของประชาชน เช่น การปลูกผักปลอดสารพิษ การมีศูนย์เรียนรู้และแหล่งศึกษาดูงานด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อลดปัญหา PM 2.5 ก่อสร้างลานออกกำลังกาย ลานสเก็ตบอร์ด ทางปั่นจักรยาน ทางวิ่ง ทางเดิน ก่อสร้างศูนย์เฮลท์แคร์ นวดฝังเข็ม รวมถึงการจัดการแข่งขันกีฬาทางน้ำ ออกแบบให้มีโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ภายใต้รูปแบบอารยสถาปัตย์ Universal Design ป่าดอยสะเก็น ป่าใจกลางเมืองจังหวัดเชียงราย ที่เกิดจากความร่วมมือของทุกคนในชุมชน เป็นทั้งห้องเรียนธรรมชาติให้กับนักเรียน รวมทั้งจัดกิจกรรมระหว่างเด็ก ผู้สูงอายุ และคนในชุมชนดอยสะเก็น และสามารถเที่ยวชมสกายวอล์ก ชมวิวของเมืองเชียงราย ดื่มด่ำธรรมชาติกับความงดงามของต้นไม้ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ และความหลากหลายของพันธุ์ไม้ขึ้นกระจายอยู่อย่างหนาแน่น นอกจากนี้เทศบาลนครเชียงรายยังได้วางแผนให้เกิดกระบวนการทางกิจกรรมแบบบูรณาการ ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ทั้งนี้เทศบาลนครเชียงรายจะได้ร่วม MOU อาหารปลอดภัยร่วมกับอปท.ในเขตอำเภอเมืองเชียงราย ที่จะร่วมมือกันให้เป็นแหล่งต้นน้ำในการผลิตพืชผักปลอดสารพิษ แล้วส่งมาจำหน่ายณศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนและเกษตรปลอดภัยนครเชียงราย ซึ่งจะเป็นแหล่งกลางน้ำ โดยจะมีกระบวนการตรวจสารพิษก่อนกระจายสินค้าไปยังผู้บริโภค ผู้ประกอบการร้านอาหาร โรงแรม รวมถึงโรงเรียนในสังกัดเทศบาล และนักท่องเที่ยว ซึ่งจะเป็นแหล่งปลายน้ำให้ได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย นอกจากนี้เทศบาลนครเชียงรายได้ต่อยอดองค์ความรู้ที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่สนใจและเข้ามาดำเนินการโครงการวิจัยที่เกี่ยวข้อง ดังเช่น มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา ได้สำรวจและวิจัยเพื่อพัฒนาระบบการนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชนในเขตเทศบาลนครเชียงราย มหาวิทยาลัยศิลปากรได้ร่วมวิจัยและร่วมออกแบบทุนวัฒนธรรม โดยนำกาดดอยสะเก็นเป็นต้นแบบตลาดชุมชน เพื่อกระตุ้นท่องเที่ยวชุมชนยั่งยืน รวมถึงขยายคุณค่าการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนี้จะส่งเสริมให้เกิดระบบการจัดการเมืองอาหารปลอดภัย เกิดสุขภาวะที่ดี ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน ควบคู่กับการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เทศบาลนครเชียงรายได้พัฒนาระบบการศึกษาที่เน้นการสร้างโอกาสการเข้าถึงเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา ซึ่งเทศบาลนครเชียงรายได้ให้ความสำคัญและเราทำได้ ดังเช่น การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกันกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรวมถึงกับสถาบันการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงราย ให้เป็นคนเก่ง และมีศักยภาพในด้านวิชาการแล้ว เทศบาลนครเชียงราย จึงเน้นย้ำให้ความสำคัญในการผลิตคนดีสู่สังคม และสร้างเสริมคุณธรรมนำวิชาการ เรายังมีศูนย์กลางการเรียนรู้ตามอัธยาศัย พัฒนาคุณภาพชีวิต เสริมสร้างความสุขแก่ผู้สูงอายุ และเป็นสถานที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตประจำวันแก่คนทุกเพศทุกวัย โดยได้จัดตั้งโครงการมหาวิทยาลัยวัยที่ 3 นครเชียงรายขึ้น ซึ่งมีเป้าประสงค์ที่จะสร้างคุณค่าให้ผู้สูงอายุ ให้มีองค์ความรู้สามารถพึ่งตนเองได้ อีกทั้งมุ่งเน้นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา โดยการออกแบบระบบการศึกษาที่ทุกคนได้เข้าถึง ทางเทศบาลนครเชียงรายจึงได้วางแผนจัดตั้ง Co-working Space เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนทุกกลุ่มวัย ที่จะส่งเสริมเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างต่อเนื่อง บริเวณริมน้ำกก โดยแบ่งเป็น 4 โซนหลักได้แก่ 1. พื้นที่สำหรับจุดประกายความคิดและสร้างแรงบันดาลใจ Inspire Zone 2. พื้นที่แห่งการเรียนรู้ Educate Zone พื้นที่ฝึกอบรมการพัฒนาอาชีพและทักษะที่เป็นความต้องการของการพัฒนาเชียงราย 3. พื้นที่แห่งการสร้างสรรค์นวัตกรรม Innovate Zone ที่เป็นการรวมตัวของกลุ่มคนที่สนใจในการแก้ปัญหาเมืองด้วยแนวคิดและเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ 4. พื้นที่แห่งการเชื่อมโยง Connect Zone ที่ใช้ประสานงานกับหน่วยงานและพบปะผู้ประกอบการ Entrepreneur และส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว พร้อมจุดจำหน่ายสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์และผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยสถานที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่ให้แสดงความสามารถ ทำกิจกรรมร่วมกันของเยาวชน ประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย นักท่องเที่ยว ตลอดจนสามารถต่อยอดสู่การศึกษาเรียนรู้ในสาขาวิชาต่างๆ ในสถาบันการศึกษาที่มีความร่วมมือกับเทศบาลนครเชียงราย นอกจากนี้ การนำเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมเข้ามาใช้ในการวางรากฐาน คือเป้าหมายการพัฒนาการออกแบบเมืองอัจฉริยะนครเชียงราย Smart City และเพื่อรองรับการพัฒนาเมืองยุคอุตสาหกรรมดิจิทัล 4.0 ซึ่งเทศบาลนครเชียงรายมีแผนการดำเนินงานสำหรับการออกแบบและพัฒนาบริการให้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในทุกรูปแบบ อาทิ ปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน พร้อมทั้งสายสื่อสารของผู้ให้บริการ หลังจากดำเนินการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินแล้ว ก็จะมีการติดตั้งเสา Smart Pole กระจายอยู่ตามจุดต่างๆ เพื่อยกระดับการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน และเพื่อให้การท่องเที่ยวเป็นไปด้วยความสะดวกสบาย ปลอดภัย มาแล้วเกิดความประทับใจเมื่อมาเยือน เทศบาลนครเชียงราย จะเป็นแกนนำขับเคลื่อนกลไกทางการบริหาร เพื่อเสริมฐานรากของสังคมเมืองนครเชียงราย ให้มีความสงบ สะอาด ปลอดภัย มีเศรษฐกิจที่แข็งแรง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข รวมทั้งสร้างโอกาสและอนาคตที่ดีให้กับลูกหลานชาวเชียงราย ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เชียงรายเมืองน่าอยู่ นครแห่งความสุข